ล่องเรือเป็นไงบ้าง สนุกมาก ตอนแรกพี่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปล่องเรือนะเนี่ย บอกเลย ล่องแบบอาจจะฟังแล้วดูล่องเรือนาน แต่ว่าถ้าแบบได้ไปล่องเรือจริงไม่อยากจะขึ้นเลย จริงทุกคนแบบรู้สึกว่าเรือมันกว้างด้วย แล้วก็แบบบรรยากาศดี แบบไม่ค่อยพอแบบพอเข้าสู่แบบว่าการทำงานแบบจริงๆอะมันแบบ ไม่ค่อยได้มีเวลาแบบเฮฮาปาร์ตี้กันเท่าไหร่ รอบนี้ก็เลยแบบเหมือนได้แบบว่า ได้เขาได้พักผ่อนกับเพื่อนๆไอเด็กที่ติดโควิดอ้าวหายไวๆนะ พยายามอย่าให้พี่นะนอนน้อย คือหนูอะอยู่คนละห้องกับพี่ลีนาทุกคน หนูก็เลยแบบไม่สามารถดูแลอย่างใกล้ชิดขนาดนั้นได้ แต่ว่า หนูนอนห้องเดี่ยวชั้น4รอดูรูปตอนล่องเรือนะ ถ้าใครยังไม่นอนเดี๋ยวลงให้วันนี้ เมาเรือไหม เมาเป็นช่วงๆค่ะ รู้สึกคลื่นไส้ กีฬาสีเธอเก่งมากเลยนะ ขอบคุณค่ะ แบบว่าตอนเล่นชักเขย่ออะ คือแบบว่า คือรู้ตัวว่าแบบสีตัวเองคนน้อยอะ ก็เลยแบบว่า ตอนนั้นชักเขย่อเลย1คน ก็เลยแบบ ถึงเราจะแรงน้อย แต่ก็ลงให้อย่างน้อยมันก็แบบ <laughs> ก็แบบว่าเผื่อวันนั้นแรงเยอะ นั่นแบบ ประมาณนั้น แล้วก็ชอบจักรยานมากเลยค่ะ อยากได้มาเล่นที่หอเลย เสียงแหบพอร้องเพลงกันด้วยไหม หนูไม่ได้ร้องเพลงค่ะ หนูแบบ นั่งเฉยๆเลย นั่งชมวิว หนูชอบวิว บนเรือใครคลองไมค์ ไม่เน้นคลองไมค์ค่ะ เน้นตะโกน เห็นดึงสุดแรงทุกคนคือตอนชักเขย่อรอบแรกคือแบบถุงมือมันลื่นมาก แล้วคือแบบทุกคนแรงเยอะมาก แล้วแบบหนูตัวลอยอ่ะ คือแบบแล้วเส้นเลือดที่แขนหนูขึ้นเลยอ่ะทุกคน เตรียมตัวไปท้าผีหรือยัง ไม่ค่ะ เอาจริงป้าส่งไปให้เช็คแล้วไม่เกินพัน หนูเห็นในทวิตเตอร์ หนูส่องแท็ก ทุกคนถ้าทุกคนอยากบอกอะไรหนูทุกคนบอกผ่านแท็กในทวิตเตอร์ได้ไหม คือ IG หนูอะเข้าไปอ่านไม่ได้ตอนนี้ทุกคน คือทั้งวันมีแบบ แบบมีแฟนคลับส่งมาแค่2-3คนเองอะคือแบบมันไม่เห็นเลยจริงๆอะเพราะคนส่งมาใน อันนี้ได้ไหม ทวิตเตอร์อะ แท็กอะในแท็ก punch CGM48 อะ หนูอ่านตลอด ขึ้นไปนั่งทำอะไรบนหลังคาเรือ คือตอนแรกหนูเห็นใครไม่รู้ขึ้นไปแล้วหนูอ่ะอ๋อแล้วก็พี่ต้อมก็ขึ้นไปนั่งบนหลังคาเรือแล้วหนูก็แบบแล้วพี่เขาก็ลงมาแล้วก็ ใครขึ้นไปพี่ฟอก็ขึ้นไปหนูก็แบบเฮ้ยอยากรู้ว่านั่งบนหลังคามันจะชมวิวดีขนาดไหนก็เลยขึ้นไปนั่งด้วย นั่นแหละ มันไม่ลื่นนะทุกคนไม่ต้องห่วง